สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Tom Rider Chanel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการทำกระจกมองข้างนะครับสำหรับรถ Forza นะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้กรณีที่เราพับกระจกนะครับ หรือว่าขับมุดไปในทางที่ ลำบากนะครับ อุปกรณ์จะประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้ผมซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะครับ ราคาประมาณ 65 บาทนะครับ ตัว 3R ตัวกาวภายในของมันเนี่ย ตอนนี้ผมติดไปแล้วนะครับ ตอนแรกคือเขาจะแยกมาให้เป็นแยกชิ้นส่วนตัวยึดด้านหลังกับตัวกระจก ตอนนี้ผมติดไปแล้วใช้กาวของเขาที่ให้มาเป็น 3M นะครับ แล้วเราก็แกะตัวกาวด้านหลังตรงนี้ออกนะครับ จำเป็นต้องแกะออก แกะตรงแผ่นนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์กาวอื่นยึดแทนนะครับ ส่วนที่2ก็คือส่วนของ ตัว ยึดกรอบรูป ตัวแขวนกรอบรูปเนี่ย ราคาแค่7บาทครับ ห่อนี้แค่7บาท ซื้อมาจากร้านไทยวัสดุนะครับ FA 025นะครับ เป็นตัวแขวนกรอบรูปทั่วไปนะครับ ขนาดก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็คือตัวเพเทคนะครับ เป็นกาวอีพ็อกซี่ แบบแห้งไวนะครับ แล้วก็ยึดเกาะนะครับ ตัวนี้จะเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนผสม จะมี part A กับ part B ในกล่องเนี้ย เขาให้มาแล้ว เป็น part A part B มันแยกกันอยู่ด้านในสีขาวสีน้ำเงินนะครับ เวลาใช้เนี่ยเราก็คือเราตัดออกมา ตัดเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ปั้นนะครับ ปั้นจนกว่าสีขาวและสีฟ้ารวมกันจะกลายเป็นสีขาวบนฟ้าอ่อนๆนะครับ แล้วก็รีบติดมันจะแข็งตัวภายในสัก 15 นาทีนะครับ ก็จะยึดติดนะครับ สำหรับวิธีการทำกระจกติดเนี่ย เราก็ หากันหลายวิธีนะครับในอินเทอร์เน็ต ที่ไปซื้อกระจกมองตรงของสำหรับเด็กมาหรืออะไรมา แล้วก็บอกว่ามุมมันไม่กว้าง มุมมันหลอกตาหรือมุมมันอะไรก็ตาม นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าการทำแบบวิธีที่ผมทำเนี่ยทำยังไง แล้วก็ มันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า รถเราเห็นหรือเปล่านะครับสำคัญคือเราต้องมองเห็นเราต้องมองเห็นรถที่ตามหลังมานะครับ มาดูขั้นตอนการทำกันครับ มาดูในส่วนของกระจก Forza นะครับ กระจก Forza เองนะครับ เวลาเราพับกระจกเนี่ย เราเองจะมองไม่เห็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้กระจกได้ มุมองศาเองเนี่ยก็ ติดค่อนข้างลำบากนะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่สามารถยึดได้ง่ายนะครับ จุดหนึ่งก็คือจุดตรงสกรูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดสกรูตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแขวนกระจกตัวแขวนรูปภาพนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ลงไปก่อนนะครับ ถอดทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เริ่มวิธีการถอดตัวสกรูตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ นำตัว แขวนรูปภาพที่ได้นะครับมันจะใส่ได้พอดีนะครับ กับสกรูที่เราซื้อมา โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เราใส่ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ทำวิธีการนี้นะครับ รถ Forza เราจะไม่มีอะไรเสียหายนะครับ สำหรับที่ใครกลัวรถเสียหายก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างปลอดภัย นะครับ แล้วเราก็มาดัด ให้เข้ามุมองศานะครับ ให้เข้ามุมองศานะครับ แล้วเราก็ ดันให้แน่น โอเค ถือว่ายึดแน่นแล้วนะครับ เมื่อยึดแน่นแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระจกที่ได้เราก็จะติดมาลักษณะนี้ครับ ติดมาในลักษณะนี้นะครับ โอเค เราทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มอีกข้างนะครับ อีกข้างก็วิธีการเดียวกันครับ ถอดออกมาก่อน หลังจากนั้นเราก็ใส่สกรู ลงไปนะครับ ตัวกาวอีพ็อกซี่เอง สามารถหาซื้อได้ตาม โอ้ผิดด้านนะครับ ผมใส่ผิดด้าน โอเค อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็บิด ให้แน่น โอเค เราก็จะได้แป้นรับมาละ ดัดได้นะครับตัวนี้ นี้เมื่อเราได้เข้ารูปแล้วนะครับเราก็ถอดออก ก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดออกแล้วก็ไปติดตัวอีพ็อกซี่กับตัว กระจกกันนะครับ มาถึงเอาละครับมาคราวนี้มาถึงวิธีการติดตัวอีพ็อกซี่นะครับกับตัว กระจกนะครับ อย่างที่บอกไปกระจกมองข้างนะครับเราก็ ใช้วิธีการ ตัดอีพ็อกซี่นะครับไม่ต้องเยอะมากนิดเดียวเท่านั้น นะครับ ใช้แค่นิดเดียวห่อหนึ่งตัวอีพ็อกซี่ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามโฮมโปรนะครับแล้วก็ตัวรู้สึกบิ๊กซีอาจจะมีขายบ้างนะครับ ยี่ห้อแพทเทคนะครับ จริงๆมันมีหลายยี่ห้อยี่ห้ออื่นก็ได้ นะครับ เราตัด มานิดนึงพอครับ เพราะเราใช้ไม่เยอะ นิดเดียวเท่านั้น แค่นี้ ทำทีละก้อนนะครับเดี๋ยวทำทีละก้อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งเร็วเกิน นะครับ เราปิดฝาไว้ วิธีการปั้นจากสีฟ้าขาวอย่างนี้นะครับให้มันเข้ากันเลย ปึ๊บปึ๊บ ราคาของอีพ็อกซี่น่าจะแพงสุดแล้วครับ ตัวกระจกเอง65 บาท ตัว แขวนรูปภาพเอง ห่อทั้งห่อ7 บาทนะครับ แล้วก็อีพ็อกซี่เนี่ยรู้สึกว่าจะ100 นิดนะครับ โอเคเนี่ยเมื่อเราปั้นเป็นสีอย่างนี้แล้วเรารีบติดนะครับ เรารีบติดที่บนกระจก ด้านหลัง นะครับ ปั้น แล้วเราติดเอาด้านนูนออกนะเราติดเอาด้านนูนออกนะครับ กดลงไป ให้มัน ยึดอยู่ด้านในนะครับจะได้ ทนทานนะครับ เราจะปั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ทนทานนะครับ ปั้นพับไปเลยครับ ดึงอาจจะดึงขึ้นไปหน่อยก็ได้นะครับดึงขึ้นไปหน่อย ได้ไม่ลงลึกมากนะครับแล้วก็ ปั้น พยายามอย่าให้ตัวอีพ็อกซี่โดนกระจกนะครับเพราะว่ากระจกด้านหน้าเนี่ยถ้าอีพ็อกซี่ติดนี้จะไม่ชัดเลยนะครับ ปั้น ใช้คัตเตอร์กรีดหรือใช้อะไรแต่งให้เรียบร้อยได้เลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้มันยัง ไม่เซ็ตตัวนะครับเดี๋ยวพอมันเซ็ตตัวแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เราก็กดให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้ว ผิวให้เรียบนะครับ ทำให้มันทั่ว จะกดให้ปิดรูเลยนะครับถ้ายึดปิดรูได้มันยิ่งดีนะครับมันจะได้ทนนะครับ ไปต่อ โอเค เรียบร้อย นี้เรารอแค่มันแห้งนะครับเซตตัว เตือนไว้แล้วนะครับว่าอย่าให้เดินโดนกระจกนะครับด้านหน้าเดี๋ยวต้องเช็ดกระจกก่อนนะครับ ขอเช็ดกระจกก่อนนะครับ แค่นี้หนึ่งตัวนะครับมาทำตัวต่อมากันครับ ต้นทุนไม่แพงนะครับดีกว่าเราไปใช้กระจก ของที่พูดกันในเน็ตนะครับว่า เป็นกระจกเด็กกระจกอะไรเงี้ยแล้วก็ติดยากกันแล้วก็หรือว่าเป็นตัวดูด บนกระจกแล้วก็หลุดปลิวหายกันนะครับ ใช้แค่นี้นิดนึงพอนะครับ ปึ๊บตัด หลอดหนึ่งนี้สารพัดประโยชน์เลย บอกไว้เลยหลอดหนึ่งนี้ใช้ได้ยาวมาก ผมหลอดนี้ผมซื้อมาแล้วก็ติดกล้องบนหมวก ไป2ใบ นะครับ คุ้ม ปึ๊บ ติดแล้ว นี้เรามา ปั้นต่อ ปั้นจนสีมันเปลี่ยนนะครับ ปั้น สีเริ่มเปลี่ยนละ สีเปลี่ยนแล้ว นี่มาดูกัน จะก้อนใหญ่นิดนึง ครับ ฟึบฟึบติด เน้นด้านบนนะครับ เน้นด้านบนครึ่งใบพอ เดี๋ยวเรากดเหล็กลงไปแล้วก็ครึ่งใบ เหล็กเราด้านนี้ด้านนู้นนะครับกดลงไปนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับเรากดไปปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็พับปิด พับปิดพับปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พับปิด เราไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเบี้ยวจะเอียงอะไรเพราะว่าตัวกระจกตัวนี้มันบิดได้นะครับปิดซ้ายขวา บนล่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองก็ เพียงแค่ตรงปั้นเนี่ยปั้นให้เรียบร้อยนะครับ กดให้เรียบร้อย ครับ รับรองไม่มีปลิวไม่มีหลุด ว่าข้างบนยึดน็อตข้างล่างก็ ยึดด้วยอีพ็อกซี่นะครับ โอเค ก้อนฝั่งนี้จะใหญ่กว่าก้อนฝั่งนู้น ทีนี้รอให้แห้งนะครับ อีกประมาณ5นาทีถึง10นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หลังจากที่ผมปั้นไปแล้วเรียบร้อย นี่ผมขอไปล้างมือด้วย ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็แข็งขนาดไหนนะครับ โอเคครับหลังจาก15นาทีนะครับผมปล่อยเอาไว้ มาดูกันครับว่า ตัว epoxy เองก็เซ็ตตัวแล้วเรียบร้อย เนี่ยนะครับ สามารถ ปรับได้ แข็ง นะครับ มาดูทั้งสองตัวนะครับ <coughs> ได้นะครับแข็ง คือเรายิ่งปล่อยไว้มันจะยิ่งแข็งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ จะกลายเป็น เหมือนพลาสติกไปเลยนะครับแข็งแข็งแข็งมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันครับ กับตัว Forza เอาครับเดี๋ยวเรามาใส่กันครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตอนนี้มันอาจจะสะเทือนนะครับขันให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว ใส่ข้างนี้นะครับ ดูกัน อีกด้านนะครับ ก็ใส่สกรูไป โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับทั้งสองด้านนะครับ เรามาดูกัน ว่าภาพรวมของ ตัวกระจกมองข้างเป็นยังไงนะครับ ก็จะออกมามุมมองอย่างนี้นะครับ เอาละครับนี่คือการทดสอบนะครับ มุมมองของตัวกระจกนะครับ ว่ามันสามารถใช้การได้จริงหรือเปล่านะครับ จะเห็นได้ว่ามุมมองของกระจกเองเนี่ย ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ แทบไม่ต้องพึ่งกระจกมองหลังนะครับ ผมแทบไม่ต้องติดกระจกมองข้างเลยนะครับ ตัวเดิม ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นไปแล้วนะครับว่ากระจกมองข้างที่ผมทำเนี่ย มีประสิทธิภาพดีมากเลยนะครับ เทียบกับกระจกตัวจริง ได้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องกางกระจกตัวจริงนะครับสำหรับใครที่อยากจะ นำไปทำตามนะครับ ก็ทำตามที่ผมแนะนำไปนะตามคลิปนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ วิธีง่ายๆ เพราะฉะนั้นยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Chanel นะครับ เรามีทริคเด็ดอะไร โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ